โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่เอาลงช่องสำรองเนาะหรือว่าไม่ไม่ช่องสำรองครับช่องอีกช่องหนึ่งนะครับไม่ได้เอาลงช่องหลักเนาะแล้วก็เป็นคลิปที่อ่าแอนกับอ่าตั๊กนะครับมาสปอยให้เมื่อตอนตีสองที่ผ่านมานะครับผมก็เพิ่งได้มีโอกาสที่ อ่าลองเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็แบบมาอัดนะครับให้ดูนะครับว่า ลักษณะกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมและอะไรที่ต้องเตรียมตัวบ้างแต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นในกลุ่มอะไรกันแล้วแหละนะครับแต่ว่าตอนแรกกะว่าจะไม่ทำนะครับก็เลยคิดแบบเออทำทำดีกว่านะครับก็ลงไว้นะครับใครอยากดูก็ดูได้ใครไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใครที่เห็นในกลุ่มแล้วนะครับก็นี่นะครับนักเตะที่เข้าแต่เนี้ยคือเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะทุกคนนะเป็นแค่เพียงแค่ส่วนหนึ่ง หนึ่งกิจนะครับกิจเนี้ยหนึ่งสัปดาห์ตัวตำนานตัวหนึ่งร้อยหนึ่งจะเข้าสองตัวนะครับผมนะตัวร้อยหนึ่ง อ่าตัวร้อยหนึ่งจะเข้าสองตัวหนึ่งร้อยจะเข้าสี่นะครับตัวเก้าเก้าเข้าสองนะครับเออเอาเอาง่ายว่าคูณสองเพิ่มจากหน้านี้นะครับนะเออแล้วก็มีนักเตะตัวกิจปกติด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะมีพวกคานาวาโลอะไรพวกนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแบบเวลานักเตะที่มันเข้าเยอะเลยว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเออก็มีแล้วก็มีโดอ้วนด้วยเออเอาง่ายๆก็มีโดอ้วนด้วยนั่นแหละนะครับนี่นะครับผมหน้ากิจก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ Hall of Legend นะครับผมนะ เป็นกิจเหมือนคล้ายๆพาเราย้อนยุคไปในกิจแบบยุคแบบโรมันในยุคแบบอะไรอย่างนี้ครับเออยุคแบบเอาง่ายว่า feel เหมือนแบบเล่นเนี่ยเหมือนอยู่ในโรมันอ่ะยุคกรีกยุคอะไรอย่างนั้นอ่ะเออเหมือนเข้าไปในกรุงโรมอ่ะนะครับนี่ครับ Hall of Legend ก็มีอยู่สามหน้านะครับมีหน้า main มีหน้า Icon Collection มีหน้า Icon Gallery นะครับผมนะในส่วนของหน้า main เนี่ยก็จะมีของภารกิจรายวันนะครับ Daily Training นะครับผมนะก็จะมีสามด่านให้เราเล่นนะครับแล้วก็จะมีภารกิจเสริมอยู่ในตรงส่วนตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราเล่นครบสามด่านตรงนี้แล้วก็รับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ รับแพ็คฟรีในตลาดนะครับอันนี้ก็รับเหรียญเพิ่มนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งแมตช์ใน main chapter นะครับ main chapter นะครับก็จะได้อีกสิบเหรียญนะครับเนี่ยก็วันหนึ่งก็ถ้าคำนวณด้วยสายตาเลยนะครับได้วันละประมาณ อ่าแปดสิบเหรียญนะครับในส่วนของรายวันนะครับวันละแปดสิบเหรียญนะนะครับตรงนี้นะครับเออแล้วก็ในส่วนของ H O L Weekly เนี่ยอันนี้ต้องรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแอนเขาไอ้นี่นะครับเนี่ยของ Weekly นะครับก็จะมีในส่วนของ part ด้วยนะครับก็คือ Train any player สิบครั้งนะครับก็คือเอาง่ายๆว่ากด train เนี่ย ไม่ต้องแบบขึ้นเวลก็ได้เอายัดทีละตัวทีละตัวทีละตัวสิบครั้งนะครับผมก็ได้แล้วอันนี้นะครับผมอันนี้ทำง่ายแล้วก็อันนี้ exchange legend point with Universal Token อันนี้ ให้เราไปแลกเปลี่ยนนะครับ ให้เราไปแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยน Legend Point นะครับ ใช่ไหมเออ มันบอกว่า แลกเปลี่ยน Legend Point อ่ะนะครับ แล้วก็อันนี้ Mention นะครับรีรีรีทุก สิบสี่ วันนะครับ ก็คือทำร้อยร้อยห้าสิบประตูนะครับ แล้วก็ Tackle ร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับผม ก็คือในการเล่นปกตินั่นแหละนะครับ ก็คือวิ่งแท็ก วิ่งชนวิ่งอะไรอย่างนี้ครับ ใช่ประมาณนั้น นะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นหน้าของ Icon Collection ครับนะครับ ก็จะมีให้ดูคลิปนะครับ วันละสองคลิปนะครับ ก็จะได้แต้มเพิ่มนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ Reward Pad อันนี้นะครับ คือ ผมกำลังงงๆสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า Reward Pad ตรงนี้เนี่ย มันเอาเป็นรูปโซชาขึ้นมานะครับ แต่ว่าแล้วก็มีเป็นรูปของเอ่อที่เขาเปิดได้แล้วอะที่แอนเปิดได้แล้วนะครับผมนะสองตัวนะครับผม เออเนี่ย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 แอนจะมีเปิดได้ตัวพวกนี้แล้วด้วย คือ เท่าที่นั่งดูกันในไลฟ์นะนะครับ คิดว่าตรงเนี้ยเหมือนแบบแอนเขาเล่นแบบกิจสปอยมาแล้วนะครับ ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนลองเล่นมาแล้วบางส่วนนะครับ แล้วแล้วก็เอาเอามาทำคลิปให้เราดูนะครับว่าเออนักเตะตัวมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วพอเราได้ตัวมาเนี่ย over ตรงนี้มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เออนะครับ พอ over ตรงนี้เพิ่ม เพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถเอามาเปิดรับตรงนี้ได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะเออแล้วก็พอมาถึงจุดตรงนี้นะครับ ถ้าเวลทีมเราถึง เก้าสิบเก้า เนี่ย เราก็สามารถกดเนี่ยแล้วก็รับตัวพวกตัวแลกเปลี่ยนที่ขายไม่ได้ อันนี้มันมีออกมาเป็นสามใบผมก็เลยคิดว่าน่าเป็น S อ่าอันนี้ส่วนของกองหน้า อันนี้กองกลาง อันนี้กองหลังนะครับ เออนะครับ แล้วก็หรือว่าใครที่ไม่อยากลุ้นตัวพวกนี้นะครับ ก็มาเลือกเอาเป็นมาร์เคโลโนก็ได้นะครับ เนี่ยตัวนักเตะที่ให้ลุ้นในแพ็คกองหน้ากองหลังกองกลางอันนั้นก็คือจะมีพวกนี้นะครับ เพราะว่ากองหน้าเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ตัวนะครับ ก็จะมีโดหนึ่งพุทกัสสองจอร์จเบสสามริบเบอรี่สี่อันนี้คือกองหน้า กองกลางก็มีเบิร์กแคมป์ แล้วก็ไลกาดแล้วก็ลามิเรสกองหลังก็มีซัมบอตต้าคาราเบโตคานาบาโลก็คือสุ่มนะครับ เออนะฮะใครอยากได้โดอ้วนคุณก็ต้องเอาใบแรกนะครับ แต่ว่าก็ต้องลุ้นหนึ่งในสี่อะไรประมาณนี้นะครับ เออ นะฮะเนี่ยประมาณนี้นะครับ และที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันมันเอามาแบบเป็นตัวอย่างให้นะครับ เพราะว่าเอ่อ ไอ้ส่วนของตรงนี้เนี่ย คือถ้าตามความคิดที่ผมเข้าใจนะผมคิดว่าเนี่ยให้เราเก็บสะสมแต้มใช่ไหม ให้เราเก็บสะสมแต้มแล้วเดินไปเรื่อยๆนะครับ พอเราเดินไปเอาไปสมมุติว่า เราเดินไปถึงโซชา ปุ๊บรูปโซชาก็จะเปลี่ยนเป็นรูปตัวอื่นแล้วโซโซชาเนี่ยก็จะไปขึ้นแท่นอยู่ในแท่นตรงนี้นะครับพอรับโซชาอ่าไอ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 ตัวโซชาเสร็จเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นแท่นพอขึ้นแท่นปุ๊บตรงนี้หายเปลี่ยนเป็นเป็นตัวอื่นเราก็เดินรอบใหม่นะครับเดินรอบไปเอาเป็นแบบก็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 เดินไปเอาตำแหน่งอื่นใหม่อะอะไรประมาณนั้นนะครับ ใช่ก็คือเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเนี่ยพอเราเดินเอา อาร์ เอ็ม ไอ อาร์ บี เสร็จอาจจะเป็นคาร์ลอสเบโต้ก็ได้เราก็แบบตัวก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็รอกิจเข้าอีกรอบก็ได้นะครับผมนะเออ นะครับ แล้วก็พอมาไปในของส่วน Icon Gallery นะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นการสะสมการ์ดนะครับผมจาก ไม่รู้ว่ามันมันมันสะสมจากไหนหรือว่าต้องเปิดเอาเพราะว่าในตัวของแอนเนี่ยได้โดอ้วนแล้วนะครับผมนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไอ้นี่อยู่ดีครับยังไม่ได้ไอ้เขาเรียกว่าไง ยังไม่ได้ อ่าเนี่ยอยู่ในคอลเลกชันอยู่ดีผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ เออ แล้วก็มาในส่วนของหน้า อ่าการแลกนะครับก็สามารถใช้แต้มพวก อ่ากิจปัจจุบันแลกได้นะครับผมนะกิจยูโรนะครับแล้วก็แต้มของพาร์ทนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นใช้ในส่วนของอ่าเหรียญการเล่นของเรานะครับเอามาแลกเปลี่ยนได้เหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วก็อันนี้หน้าแลกเปลี่ยนนะครับมีแลกเปลี่ยนแพ็คเก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็เก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหนึ่งแบบสองตัวแบบขายไม่ได้แต่อันนี้ก็คือแบบขายได้นะนะครับก็ไม่รู้แหละว่าต้องใช้ตัวไหนบ้างก็อยากลงทุนก็ อยากรวยด้วยตัวเองนะครับอยากเจ๊งเจ๊งด้วยตัวเองนะครับผมไม่ผมไม่ขอชี้ทางนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่กล้าเหมือนกันเนาะเออเพราะว่าผมเคยลองละผมก็เจ๊งเหมือนกันครับ นะครับดูเนี่ยนักเตะในตัวแอนนะครับก็มีโดอ้วนเบิร์กแคมป์ไลกาดนะครับคานาวาโลนะครับเนี่ยสองตัวที่เข้าในสัปดาห์แรกนะครับผมนะเออก็เป็นโดอ้วน นะครับมีชิโนล่าด้วยนะครับตัวที่น่าเล่นจริงๆก็จะมีอยู่ มีคานาวาโลแล้วก็มีโดอ้วนนี่แหละนะครับที่ผมมองว่ารู้สึกว่าใช้ได้นะเออแล้วก็โอเว่นด้วยนะครับใช้ได้นะครับนอกนั้นผมมองว่ายัง นะฮะอ่ะทำไมผมถึงมองว่า อ่ายังนะครับคือคานาวาโลอ่ะตัวนี้มีได้ทูแท็กเกิลนะครับก็ปะทะดีอยู่แล้วนะครับเออ นะครับใช้ได้อยู่แล้วนะครับคานาวาโลตัวนี้แต่ต้องใช้กับตัวตัวสูงโดอ้วนนะครับคือความเร็วเพิ่มขึ้นความคมเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่าพลังต่างเพิ่มขึ้นแต่โดนถอดนะครับ skill พลังแฝงออกไปสองอันนะครับแต่ว่ามันยังเหลือพลังแฝงที่มันยังใช้ได้นั่นแหละก็คือที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือ Finesse Shot แล้วก็ Speed Dribbler นะครับผมนะมันโดนถอดออกไปแฟร์มั้งนะครับชอบอ่าเล่นแบบ ชอบเล่นลูกแบบ ไออะไรนี่แหละ แล้วก็จะมียิงด้วยหลังเท้านะครับ ยิงด้วยไซก้อยอ่ะนะครับ เออ ก็นั่นแหละที่โดนถอดออกไปนะครับ เนี่ยพวกเบิร์กแคมป์อะไรก็ไม่ได้มีตัวไหนแบบน่าใช้เลยทุกคนนะครับ เนี่ยไล่กาดก็ไม่เลยนะครับ นะ อันนี้โมเมดซาร่านะครับ โมเมดซาร่าถ้าใช้ตัวนี้นะ ความเร็วเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับ หนึ่งเออหนึ่งหรือสี่นี่แหละ แล้วก็โดนถอด Speed Dribbler ออกไปจากปียูโรนะครับ ถ้าผมมองจริงๆผมว่าปียูโรน่าใช้กว่านะครับ ค่าพลังแฝงยูโรมีทั้ง Speed Dribbler มีทั้ง finesse shot นะครับ ความเร็วก็ไม่ได้แบบอะไรมาก แต่ว่า over หายไปแค่สองนะครับ ผมก็มองว่ายังไงปีของยูโรน่าใช้กว่านะฮะ อืม แล้วก็ลามิเลสตัวนี้ก็น่าใช้อยู่ครับ สี่ดาว หลอดเต็ม มี drive to tackle ด้วยนะครับผม เออ แล้วก็ ไปในส่วนของพวกเบนเซม่าพวกอะไรเนี่ยข้ามได้เลยครับ ไม่ได้มีอะไรแบบน่าลุ้นอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นรอยคีนรอยคีนก็ไม่ได้ใช้ครับ อันนี้ดาวิดชิโนล่านะ นะครับ ดาวิดชิโนล่าเนี่ย ผมบอกเลย ใครที่เห็นแบบชิโนล่าเอ้ยจะมาตัวนี้น่าเล่นไหมเนี่ยครับ คุณมาดูพลังแฝงมาเรา ความเร็วเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง นะ ความเร็วเพิ่มขึ้นมาแค่หนึ่งครับ จากร้อยตัวปัจจุบันตัวเก้าสิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสองนะครับ shooting เพิ่มคมมาหนึ่งนอกนั้นไม่ต่างเลย แต่โดนถอด Speed Dribbler ที่เป็นค่า skill แบบ skill ติดตัวที่ จำเป็นมากๆของ patch นี้ สายสับขาหลอกต้องใช้อ่ะ เพราะฉะนั้นชิโนล่าและชิโนล่าตัวเนี้ย คือ มันโดนถอดค่าพลังที่มันจำเป็นออกอ่ะ ถ้าสมมติว่าถอดสองอันนี้ออก เออผมว่าใช้ได้ แต่ไปถอด Speed Dribbler ออก ผมว่ามันมันมันทำให้ง่อยเลยอ่ะ ไม่ไม่ไม่ค่อยโคตรไม่ค่อยน่าเล่นครับ แต่มันก็เป็นข้อดีสำหรับเราที่แบบรอราคาลงแล้วก็รอช้อนครับ ผมว่าชิโนล่า ร้อยห้าสิบ เอ็ม เม็ดเม็ดส้มอย่างเงี้ยอาจจะเห็นได้นะครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบ อาจจะเป็นเหมือนโยฮันคัพก็ได้นะครับผม เออ ก็ก็รอกันได้เลยผมว่านะครับ แล้วก็ไมเคิลโอเว่นนะครับ ตัวนี้ น่าเล่นนะครับไมเคิลโอเว่นน่าเล่นมาก เดี๋ยวรอดู นี่ครับ มีเอาง่ายๆว่าเป็นเหมือนอองลีเลยนะครับ มีแก้กับดักล้ำหน้า มีปั่นโค้งได้ดี มี Speed Dribbler นะครับ แล้วก็ความเร็วมาได้ดีจัดนะครับผมไมเคิลโอเว่นอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่โคตรน่าเล่นนะครับ จะเป็นแนวแบบอองลีเอามายืนหน้าเป้านะครับผมประมาณนั้นนะฮะ เออ อันนี้ก็เป็นการเปิดแพ็คนะครับ แพ็คที่มีให้เปิดนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ย ก็จะมีแพ็ควันแรกเลยให้เราเปิดก็จะมีเนี่ยอันนี้เป็น bundle นะครับ Daily Bundle นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Limited Bundle Pro นะครับแล้วก็แพ็คเนี่ยจากปัจจุบันเนี่ยมันเป็น เก้าสิบสองถึงเก้าสิบเก้า เนาะก็จะเปลี่ยนเป็น เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยเอ็ด นะครับในการสุ่มแพ็คแล้วคุณคิดดูว่า เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยเอ็ด เก้าสิบสองถึงหนึ่งร้อย หนึ่งเนี่ยผมยังไม่เห็นตัวเลยปัจจุบันนะเออแล้วคิดดูเอาครับว่า เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยเอ็ด เนี่ยมันจะยากขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูเลยว่าราคาโดอ้วนจะเป็นยังไงแต่เอาจริงๆคนก็อาจจะได้โดอ้วนจากแพ็คเก้าสิบหกเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับเยอะคิดว่าเยอะนั่นแหละนะครับผมคิดว่าเยอะเหมือนกันนะครับเออแล้วก็ถ้าเราจะเปิดตัวที่มันขายได้ก็นี่แหละแพ็คที่มันเอามาโชว์ก็มีแค่แพ็คเดียวครับตอนนี้ก็คือแพ็คอ่า พันห้าร้อย point นะครับ เก้าสามถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง ก็ rate ที่จะได้โดอ้วนก็น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ต้องไปอะไรเยอะเลยนะครับน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับนะ เออ อันนี้เขาก็เปิดให้ดูครับ ในการ walk ก็เหมือนงูลอกคราบครับเนี่ยเหมือนงูลอกคราบนะ เออแพ็คแรกก็เกลือจัดนะครับแล้วก็แพ็คต่อมาก็เนี่ยแหละ เขาก็ได้มาเป็นโมเมดซาร่านะครับการ walk ก็ผมมองว่าสวยอยู่นะครับสวยไม่ได้ทำมาแย่นะครับนี่ครับ เนี่ยการ walk ดู เหมือนแบบกำลังเดินเล่นในกรุงโรมอะเวลา walk อะดู นะครับเนี่ย แล้วก็เป้งออกมานึกว่างูลอกคราบ เออ แล้วก็อันนี้เป็นโดอ้วนในหน้าของอ่ากิจที่เราสุ่มเอานะครับผมนะที่ไม่สามารถขายได้เลยนะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวเอาไว้แจกสายฟรีแหละเดินกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับต้องใช้เวลานะครับเราถึงจะได้รับตัวพวกนี้หรือว่าเราจะเอามาร์เคนะครับก็เป็นพวกเนี่ยคานาวาโลอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าผมยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจอร์จเบสเนี่ยเขาได้มาจากไหนนะครับแอนน่ะนะครับหรือว่าจอร์จเบสมันเป็นตัว over ร้อยในส่วนของอ่าโดอ้วนนะครับนะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผมเออผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคาร์ลเบโต้ด้วยตัวร้อยหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าสัปดาห์ไหนเหมือนกันนะครับน่าจะสัปดาห์ต่อไปแหละนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เข้าสองสัปดาห์หน้าก็จะเป็นพุทกัสกับอ่าคาร์ลเบโต้ตัวร้อยหนึ่งนะผมก็รออยู่เหมือนกัน นะฮะ อืมพุทกัสก็เป็น ซี เอฟ ครับน่าจะเป็น เอ ที แอบเสียดายอยู่หลายๆคนชอบใช้อยู่นะครับเนี่ยครับจอร์จเบส นะฮะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนนะครับตัวพาร์ทก็เป็นกาก้านะตัวเก้าสิบแปดนี่นะครับกากาก้านะครับตัวพาร์ทนะก็ ชอบไม่ชอบไม่รู้แหละนะครับดูค่าพลังดูอะไรเอานะครับแต่ว่าผมพูดจริงๆกาก้าเอามาเล่นจริงๆอ่ะไม่ค่อยเก่งนะครับเออเพราะว่าเคยเล่นมาแล้วนะครับตั้งแต่ตอนอ่ากาก้าเข้ามาปีล่าสุดเลยนะครับผมใช้ นะครับเออ ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับสำหรับกาก้า นะฮะ อืม ก็ประมาณนี้แหละทุกคนสิ่งที่ต้องเตรียมตัวไว้ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะครับผมนะเพราะว่าตัวแลกเปลี่ยนอย่างนี้ก็ มันอยู่ที่เราเตรียมไว้นะครับอันนี้ผมผมไม่ได้ชี้ทางอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าจะไปเป็นแบบ นักเตะตัวไหนควรขาย ผมว่าชิโนล่าขายออกไปก่อนได้โดอ้วนขายออกไปก่อนได้นะครับช่วงนี้คนกำลัง panic ราคามันลงแน่นอนนะครับโดอ้วนเนี่ยก็ลงแน่นอนแหละนะครับมาแบบเป็นตัวเก้าสิบแปดมีตัวหนึ่งร้อยหนึ่งด้วยนะครับสองตัวนะครับราคาลงแน่นะครับแล้วก็ยังใช้ได้ด้วยแต่ชิโนล่าเนี่ยอันนี้ขายออกไปได้เลยใครมีอ่ะเพราะว่าอ่าแล้วค่อยกลับมาซื้อช้อนใช้ตอนที่มันราคาลงเยอะๆนะครับเพราะว่าคือตอนนี้คนเห็นตัวใหม่มาเขาบางคนเขาไม่ได้สนเลยว่ามี speed dribbler ไม่มีนะครับเออบางคนเขาแบบเออเห็น over เยอะกว่ากูไปตัวนั้นอย่างเดียวเลยนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับนะแต่ที่จริงคือตัวเก้าสิบเจ็ดดีกว่านะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะถ้าจะแนะนำไม่ขายก็มีแค่ตัวเดียวนั่นแหละแต่ว่าก็ต้องรอดูด้วยว่าราคาโดอ้วนจะเป็นยังไงนะครับถ้าราคาโดอ้วนแข็งคนเปิดได้ยากแพ็คแบบมีให้เปิดน้อยผมว่าราคาโดอ้วนก็อาจจะแพงไปแบบ สองพัน กว่าล้านแบบแช่อยู่นานนะครับผมประมาณนั้นแหละนะครับถ้าใครอยากซื้อเนี่ยก็ต้องซื้อแบบเป็นเม็ดแดงเม็ดม่วงอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันก็ต้องใช้เงินที่เพิ่มเข้าไปอีกนะเออก็เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูในส่วนของตรงนั้นแหละว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้ยากหรือได้ง่ายเนาะเออก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะสำหรับการมาสรุปสปอยให้ของกิจ Hall of Legends นะครับผมนะของอ่ากิจใหม่ที่เข้าในวันพฤหัสพรุ่งนี้นะครับแปดโมงเช้านะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้เตรียมสตางค์กันด้วยแล้วก็แพ็คพรุ่งนี้ก็แพ็คคูณสองก็รีนะครับผมนะเออคิวก็เยอะแน่นอนแหละนะครับผมใครที่อยากเติมพวก หมื่นห้าพัน แพ็ค หนึ่งจุดห้า ไว้ก็รีบเติมนะครับถ้าอยากแบบเอาไว้ตุนไว้เปิดพรุ่งนี้เยอะๆนะครับนะถ้า เพราะว่าพรุ่งนี้คิวเยอะแน่นอนนะครับแพ็คคูณสองมาก็รีแบบช้ำๆนะครับก็ระยะเวลาก็ถึงเวลาของมันรีแล้วนะครับระยะเวลาสามเดือนเนาะนะครับกิจ ตั้งแต่กิจ TOTH รีมาแล้วก็มีกิจอ่ายูโรมาขั้นแล้วก็กิจนี้เป็นกิจหลักอีกรอบนะครับก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่นั่นแหละนะครับเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าหากชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปอ่าใหม่ในช่องอ่าใหม่ผมนี้นะครับผมนะสร้างไว้แบบหนุกๆนะครับไว้อยากเอาลงคลิปพวกนี้แหละนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ไม่ได้ตัดนะลงแบบไอ้นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าหากชื่นชอบก็ฝากติดตาม ฝากกด sub ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะเจอกันคลิปหน้าครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกันเออนะครับก็เจอกันเจอกันทุกคนขอบคุณมากครับ